กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ดิฉันสุทธวรรณ สุบรรณ ณ อยุธยา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครปฐม อำเภอบางเลน ดอนตูม พุทธมณฑล พรรคก้าวไกลค่ะ ท่านประธานคะ ทุนทางวัฒนธรรมเป็นทุนทางสังคมที่สามารถพัฒนาประเทศได้ แต่ประเทศไทยกลับไม่มีการบริหารจัดการสิ่งเหล่านี้ในแบบที่ควรจะเป็น ทั้งๆที่พันธกิจของกระทรวงวัฒนธรรมก็เขียนไว้อย่างสวยหรูว่า ส่งเสริมการพัฒนาและต่อยอดทุนทางวัฒนธรรมเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจนะคะ แต่ดิฉันไม่เห็นว่าจะมีตัวชี้วัดและเป้าหมายที่ชัดเจนว่าจะเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจได้มากน้อยแค่ไหน และจะเพิ่มด้วยวิธีใดค่ะ ท่านประธานคะ ตอนนี้โลกและประเทศไทยของเรานะคะกำลังประสบปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ อันเป็นผลมาจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา 2019 นะคะ แต่โครงการต่างๆที่จัดทำขึ้นในปีงบประมาณ 2564 ไม่ได้มีโครงการใดๆแตกต่างไปจากในอดีตเลยนะคะ งบด้านวัฒนธรรมมีแต่งบพิธีการ งบพิธีกรรม ดิฉันเห็นด้วยนะคะกับการอนุรักษ์ขนบธรรมเนียมที่ดีงามของชาติไทย แต่ความเป็นไทยเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดนะคะ เรามีกระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งตั้งสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยนะคะ ตั้งมาเกือบ 20 ปีแล้ว แต่ศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยหลาย ๆ อย่าง ก็ไม่ได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐเท่าไหร่นักนะคะ กระทรวงวัฒนธรรมค่ะ แบ่งศิลปะร่วมสมัยออกเป็น 9 สาขาตามที่ทุกท่านได้เห็นอยู่บนจอนะคะ ซึ่งในปี 2564 ค่ะ สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยนะคะ ได้รับการจัดสรรงบประมาณ 231 ล้านบาทค่ะ ลดลงจากปี 63 ไป 28 ล้านบาทนะคะ จากวิกฤตโควิด -19 ที่ผ่านมาค่ะ ศิลปินที่ผลิตผลงานสร้างสรรค์ในสาขาต่างๆ เหล่านี้ ประสบปัญหาในการประกอบอาชีพอย่างมากนะคะ แต่ดิฉันไม่เห็นมีโครงการไหนเลยที่จะสนับสนุนและส่งเสริมพวกเขาค่ะ งบประมาณปี 64 ค่ะ เหมือนงบที่ล้อมรั้วศิลปะวัฒนธรรมค่ะ พยายามจะคงไว้ซึ่งศิลปะและวัฒนธรรมแบบดั้งเดิมนะคะ ซึ่งที่ผ่านมานะคะ ดิฉันจะยกตัวอย่างภาพวาดฝาผนังโบสถ์นะคะ มีการถกเถียงถึงภาพวาดหลาย ๆ ภาพว่าไม่เหมาะสม ก็มีการถกเถียงว่าอันนี้เป็นการทำลายพุทธประวัติหรือเปล่านะคะ จริง ๆ ภาพนี้ค่ะเรียกว่าภาพกากค่ะ เป็นภาพที่ไม่ใช่โครงเรื่องหลักค่ะ ผู้วาดใช้อิสรภาพทางความคิดสอดแทรกความคิดตัวเองลงไปนะคะ เป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ในช่วงเวลานั้น บันทึกวิถีชีวิต ความคิดหรือเรื่องต่างๆ ที่เป็นกระแสนะคะ ไม่มีใครสามารถตัดสินได้ว่ามันถูกหรือผิดนะคะ เพราะศิลปะก็คือศิลปะ การวาดภาพเหล่านี้ลงไปเนี่ยอาจจะดึงดูดให้คนสนใจเข้ามาดูเข้ามาชม เข้ามาทำบุญที่วัดนี้เพิ่มขึ้นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวต่อไปก็อาจจะมีกรณีเช่นนี้อีกนะคะ ดิฉันอยากให้หน่วยงานของรัฐเปลี่ยนแนวคิดในเรื่องศิลปะวัฒนธรรม เมื่อมีการแพร่กระจายทางวัฒนธรรมเกิดขึ้นนะคะ สิ่งเหล่านี้ก็เปลี่ยนแปลงได้อยู่ตลอดเวลาค่ะ วัฒนธรรมนะคะมีความยืดหยุ่นและไม่มีความคงตัวถาวรค่ะ ถ้าเรามีแต่วัฒนธรรมแช่แข็งที่ปรับเปลี่ยนไม่ได้ แต่ต้องไม่ได้ ดิฉันเกรงว่านั่นจะเป็นผลเสียมากกว่าผลดีค่ะ ดังนั้นโครงการต่างๆด้านศิลปวัฒนธรรมที่ถูกจัดสรรงบประมาณลงมานะคะ ต้องเข้ากับยุคสมัยปัจจุบันด้วย เพื่อให้สามารถใช้ทุนทางวัฒนธรรมสร้างเศรษฐกิจได้อย่างแท้จริงค่ะ ท่านประธานคะอย่างที่ดิฉันได้กล่าวไปนะคะ บางอย่างเราต้องปรับให้เข้ากับยุคสมัยปัจจุบัน แต่บางอย่างเราก็ต้องคงไว้ค่ะ ดิฉันกำลังพูดถึงโบราณสถานค่ะท่านประธาน ประเทศไทยค่ะมีโบราณสถานอยู่กว่า 9,000 แห่งนะคะ ขึ้นทะเบียนกับกรมศิลปากรไปแล้ว 3,136 แห่ง และรอการขึ้นทะเบียนอยู่อีกกว่า 5,000 แห่งค่ะโบราณสถานเหล่านี้นะคะ กระจายอยู่ทุกจังหวัดในประเทศไทยค่ะ บางแห่งก็ถูกทิ้งให้ชำรุดทรุดโทรมนะคะ กรมศิลปากรมีงบเพื่อบูรณะ แต่ก็เหมือนงบล้อมรั้วที่หลาย ๆ ที่เรารักษาให้คงสภาพไว้โดยไม่ได้ทำอะไรต่อค่ะ ท้องถิ่นขาดการมีส่วนร่วม ขาดความรัก ความหวงแหน ไม่ได้ตระหนักถึงคุณค่าของสิ่งเหล่านั้นค่ะ ทั้งๆที่จริง ๆ แล้วเราสามารถพัฒนาโบราณสถานเหล่านี้ให้เป็นที่ท่องเที่ยวได้นะคะ ซึ่งสิ่งที่เราทำได้เนี่ยเราพัฒนาได้แค่ไม่กี่ที่เท่านั้นค่ะประเทศไทยนะคะไม่ได้มีดีแค่แหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติอย่างทะเลน้ำตกภูเขานะคะ โบราณสถานเหล่านี้มีประวัติความเป็นมายาวนาน มีจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ซึ่งสถานที่เหล่านี้สามารถเที่ยวได้ทั้งปีค่ะ แล้วก็สร้างรายได้ให้กับคนในท้องถิ่นได้ ถ้าเรามีการบริหารจัดการที่ดีพอค่ะ เราลองมาดูงบประมาณกันนะคะ ปีงบประมาณ 64 ค่ะ กรมศิลปากรของงบมา 2,810 ล้านบาทนะคะ ในจำนวนนี้มีประมาณ 1,193 ล้านบาท ที่เป็นงบประมาณเพื่อบูรณะปฏิสังขรณ์และซ่อมแซมดูแลพิพิธภัณฑ์นะคะ แต่งบในแต่ละปีเนี่ยสามารถซ่อมแซมโบราณสถานได้แค่หลัก 10 แห่งเท่านั้นนะคะ จากกว่า 9,000 แห่งนะคะ ซึ่งนี่ก็ยังไม่ได้รวมโบราณสถานที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียน ซึ่งมีมากกว่า 5,000 แห่งนะคะและในระหว่างที่รอการขึ้นทะเบียน โบราณสถานเหล่านั้นก็อาจชำรุดผุพังไปตามกาลเวลานะคะ ท้องถิ่นหรือชาวบ้านก็ต้องซ่อมกันเอง เมื่อซ่อมเองและซ่อมผิดแบบนะคะ กรมศิลปากรก็อาจจะฟ้องร้องอีกค่ะ เหมือนที่เคยเป็นมานะคะ ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ มีหลาย ๆ แห่งถูกปรับปรุงอย่างไม่ถูกวิธี เช่นการทาสีโบสถ์ใหม่นะคะ จนทำลายอัตลักษณ์ของเดิมไป ถึงแม้ว่าจะมีการล้างสีแล้ว แต่ก็มีหลาย ๆ ส่วนที่เสียหายไปแล้วนะคะ หรือการรื้ออาคารไม้ที่มีอายุกว่า100 ปี โดยหน่วยงานรัฐด้วยกันเองด้วยนะคะ สิ่งนี้ที่เกิดขึ้นนะคะ เป็นเพราะการอนุรักษ์ของไทยไม่ได้ถ่ายทอดสู่ท้องถิ่น หลาย ๆ คนไม่ได้ตระหนักถึงความสำคัญเหมือนที่กรมศิลปากรรู้สึก นะคะ ซึ่งโบราณสถานเหล่านี้ที่ยังไม่ถูกขึ้นทะเบียนก็ถูกทำลายไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าชาวบ้านสามารถซ่อมกันได้เองโดยที่ไม่ได้ผ่านสำนักช่าง10หมู่ของกรมศิลปากรนะคะ และเมื่อโบราณสถานถูกทำลายไปแล้ว กรมศิลป์ถึงเข้ามาซ่อมแซมและเตรียมขึ้นทะเบียน ซึ่งดิฉันว่ามันช้าเกินไปค่ะ ท่านประธานคะโบราณสถานเป็นสมบัติสำคัญของชาตินะคะ รัฐบาลควรมีมาตรการส่งเสริมการอนุรักษ์โบราณสถานที่เข้มข้นกว่านี้ ดิฉันลองไปศึกษาอัตราการเบิกจ่ายของกรมศิลปากรในปีงบประมาณ 2562 นะคะ เห็นว่ากรมเบิกจ่ายงบลงทุนได้เพียง 67.94% เท่านั้นนะคะ จึงยังสรุปไม่ได้ว่าที่กรมศิลป์ไม่สามารถดูแลสมบัติของชาติได้ เป็นเพราะไม่มีงบประมาณ หรือไม่มีความสามารถที่จะจัดสรรงบประมาณให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดกันแน่ค่ะ ดิฉันเห็นว่าภาครัฐควรมีมาตรการที่จริงจังในการนำโบราณสถานเหล่านี้เข้ามาอยู่ในระบบนะคะ ทั้งการใช้งบประมาณโดยตรงและออกมาตรการส่งเสริมอื่นๆ เช่นการให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีนะคะ ให้กับเจ้าของโบราณสถานที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียน หรือหักลดหย่อนภาษีให้กับผู้ที่บริจาคเงินเพื่อบูรณะซ่อมแซมโบราณสถานค่ะ และดิฉันต้องย้ำตรงนี้นะคะ ว่าโบราณสถานเป็นสมบัติที่สำคัญของชาติมีกฎหมายคุ้มครองชัดเจน แต่เมื่อไม่กี่ปีมานี้มีสมบัติหลายชิ้นถูกทำลายให้สูญหายไปค่ะ ดิฉันจะยกตัวอย่างบางแห่งนะคะ อย่างเช่น อนุสาวรีย์พิทักษ์รัฐธรรมนูญค่ะ ซึ่งเคยอยู่ที่วงเวียนหลักสี่ย่านบางเขนค่ะ อนุสาวรีย์แห่งนี้นะคะ ถูกขึ้นทะเบียนโบราณสถานในปี 2558 ค่ะ ประกาศในราชกิจจานุเบกษากลางปี 2561 และปลายปี 2561 นั่นเอง อนุสาวรีย์หายไปค่ะกรมศิลปากรเคยบอกว่าไม่มีนโยบายที่จะย้ายโบราณสถานที่ขึ้นทะเบียนแล้ว ดิฉันจึงเกิดความสงสัยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อย่างไรค่ะ โดยสรุปนะคะ ดิฉันอยากเห็นการดูแลโบราณสถานซึ่งเป็นสมบัติของชาติอย่างทั่วถึง อยากเห็นการใช้วัฒนธรรมขับเคลื่อนเศรษฐกิจ อะไรที่ควรอนุรักษ์ก็ต้องอนุรักษ์ไว้ อะไรที่ควรปรับเปลี่ยนก็ต้องยอมปรับเปลี่ยนกันบ้างค่ะ ก็ดิฉันอยากเห็นการใช้ทรัพยากรทางวัฒนธรรมนะคะ ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิดค่ะ ขอบคุณค่ะ